ชาวราศีมังกรฮะกับดวงดีๆครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมครับ1ถึง16 กรกฎาคมนะฮะ เรื่องแรกครับเรื่องของการงานนะฮะดาวการงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับมันเป็นจังหวะที่งานจะสะดุดนะครับหรือว่างานจะล่าช้านะฮะ มันมีดวงเกี่ยวกับคนทำให้งานมันวุ่นวายปั่นป่วนนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการงานเป็นพิเศษเลยล่ะ แล้วก็ใครที่แบบตั้งใจนะฮะอยากจะหารายได้พิเศษอยากจะทำอะไรที่แบบที่เราต้องการนะฮะดวงท้ายที่สุดเราจะสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามันต้องมีอุปสรรคสำคัญสำคัญก่อนเสมอ นะฮะฉะนั้นมันแปลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ถ้าถามว่างานชิลไหมไม่ชิล ถ้าถามว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนี้กับช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเดือนนี้นะครับงานมันยุ่งวุ่นวายกว่านะครับแต่ไม่ใช่ให้เครียดนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็เอาตามความเป็นจริงว่าคุณต้องเจออะไรคุณจะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมป้องกันนะฮะมันมีดวงหลุดหลงลืมได้ง่ายอันนี้ก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ระยะนี้ มันมีงานผิดพลาดนะครับจุกจิกเล็กๆน้อยๆบางทีอาจจะไอ้นนพังอันนี้เสียนะครับอยู่ๆก็มีคนที่ทำให้แบบ เรารำคาญใจเหลือเกินนะฮะ คุยงานกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับหรือว่าจะ ลูกน้องเจรจาครับคุยกันอะไรก็ตามในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ครับผมอยากให้รัดกุมรอบคอบแบบที่สุดหรือถ้าจำเป็นต้องหาคนช่วยเหลือหาคนมาช่วยครับ อย่าคิดอย่าทำในคนเดียวถ้าบางเรื่องที่สามารถจะขอให้ใครช่วยได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหงานมันยุ่งมากครับแล้วก็แรงกดดันจากคนแรงกดดันจากงานหรือว่าตัวเลขที่อาจจะต้องแบบวัดผลด้วยตัวเลขนะครับมันจะวุ่นวายวุ่นวือมากนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณเจอนะครับแต่ไม่ได้ให้กลัวนะฮะให้รู้ว่าโอเคมันไม่ราบรื่นนะโอกาสแก้ปัญหาสำเร็จก็มีโอกาสที่มีคนช่วยเหลือแล้วก็จัดการที่เรื่องสำคัญสำคัญให้รุ่ล่วงได้ด้วยดีก็มีโอกาสที่จะทำแล้วมีเรียกว่ามีคนอยู่ๆก็เรียกว่ามีความเฮงนะฮะในท้ายที่สุดก็มีนะครับแต่ว่ามันต้องลุยต้องเหนื่อยต้องโอ้โหเหมือนกับวิ่งขึ้นภูเขานะครับ แล้วมันก็เหนื่อย ถึงเวลาก็อาจจะยืนหอบนะครับแต่พอหันไปข้างหลังโอ้เดินทางมาไกลหรือว่าเป้าหมายขึ้นไปได้สูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยกว่าปกติ แต่ผลสำเร็จอย่างที่ต้องการนี่คือสิ่งที่เจอนะฮะจงเหนื่อยต่อไปเพราะดวงมันสำเร็จนะครับต่อมาเรื่องการเงินนะครับระยะนี้ ดาวการเงินเนี่ยเป็นช่วงที่แหมใช้เงิน จุกจิกเยอะมากครับที่ผมห่วงนะฮะผมไม่ห่วงเงินเข้าเพราะยังไงก็เข้า แต่ห่วงค่าใช้จ่ายที่ออกนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายหลักต้องใช้อยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายรองก็คือมีเหตุให้จำเป็นต้องใช้งานสังคมนัดหมายพรรคพวกเพื่อนฝูง ซื้อของที่จำเป็นนะครับ อย่างที่3คือ ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับมันเกิดขึ้นทีหน่อย อยู่ๆก็ต้องไอ้นั่นเสียไอ้นี่พังโอเคเราต้องไปซ่อมเสียตังค์อีกแล้ว อยู่ๆนะครับต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวบางอย่างโอเคก็ต้องหมุนเงินอีกแล้ว อยู่ๆก็ต้องใช้เงินในการซื้อของที่เอามาใช้ในการทำงานหรือเอามาเสริมนะครับในการหากินนะครับมันก็ใช้เงินอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลย รายจ่ายจุกจิกจะเยอะเป็นพิเศษถ้าคุณ บริหารเงินนะครับให้ดีโอเคมันรอดพ้นได้แต่ถ้าอยากซื้อก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำนะฮะคือมันใช้เงินกระจายเลยเนี่ยมันจะเหนื่อยมากนะครับ มันถึงกับ อาจจะช็อตในช่วงกลางๆปลายเดือนนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่จำเป็นนะครับเบาๆได้ก็เบาอะไรที่มันจำเป็นก็ซื้อไปนะครับก็เตือนเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มันจะตึงๆเรียกว่าเหนื่อยๆหน่อยครับ รวมถึงนะฮะ เรื่องของค้าขายนะครับ มันจะฝืดๆนิดนึงนะครับมันก็ขายโอเคนะฮะแต่ว่ามันรู้สึกมันใช้พลังงานเยอะในการที่จะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันจะเหนื่อยเยอะแต่ รายได้มามันจะกลางๆนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอแปลว่าคุณอาจจะต้องหาวิธีทำการตลาดพิเศษหรือว่าหาวิธีหาเงินรายได้พิเศษหรือหาวิธีที่จะเบรกเรื่องรายจ่ายคือมันถึงจะอยู่รอดแล้วก็ถึงจะเงินเหลือนะครับมันต้องทำอะไรมากกว่าปกตินะในการบริหารเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับเนี่ยเรารู้ดวงเราจะได้เตรียมป้องกันนะครับระวังข้าวของเครื่องใช้หายหรือเสียหรือพังหรือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะดูเรื่องประกันนะครับขาดประกันหรือเปล่านะฮะต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับทั้งโสดทั้งไม่โสดเนี่ย ความรักดีนะครับโอเคเลยแหละ ถ้ารู้สึกดีหรือว่าชอบใครก็คุยกับเขาแล้วเขาก็จะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณดี ถ้ามีโอกาสทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองท้ายที่สุดเราจะสำเร็จ ถ้าใครที่มีคู่ครองมีคนรักแล้วช่วงนี้ดาวของเขาได้ความรักนะฮะเขาดวงเสริมเราและดาวเราดวงเสริมเขา ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามก็จะเคลียร์แล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ช่วงนี้ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับอันนี้ที่ห่วงก็คือห่วงครอบครัวนะฮะคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเสียหรือพังหรือหายหรือจะไปต้องใช้เงินต่อเนื่องกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอเราก็เตรียมป้องกันไว้ด้วยหรือว่าเตรียมหาแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ ต่อมาคนที่โสดผมเตือนนิดนึงฮะช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามารวมถึง โสดแล้วอาจจะมีคนคุยอยู่ด้วยนะครับช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราหรือว่าเขาอาจจะมีอารมณ์ศิลปินนะฮะคุยอะไรก็ตามรู้สึกว่าคุยไม่ค่อยเข้าหูฉะนั้นช่วงนี้เจอน้อยๆได้นะฮะคุยทางโซเชียลได้เราก็ไม่ต้องคุยเยอะนะครับ กระตุ้นให้เขาอยากคุยกับเราเราไม่ต้องแบบนำเสนอตัวเองบ่อยเยอะเกินนะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของ มุมดาวท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ โอเคนะฮะใครที่อยู่ต่างประเทศข้อดีคือ1นะฮะมีข่าวดีเรื่องของการเงินนะครับข้อดีข้อที่2ครับมีคนช่วยเหลือนะฮะแต่สิ่งต้องระวังคืองานหลุดตกหล่นง่ายๆ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะหมุนเยอะเป็นพิเศษครับรวมถึงมันจะมีบางสิ่งที่กำลังเสียกำลังพัง แล้วเราก็ต้องเอาไปซ่อมหรือเอาไปซื้อใหม่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไงนะครับแต่เรามาระวังหน่อยนะช่วงนี้รายจ่าย จุกจิกเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวัง 1 เรื่องของไมเกรนปวดหัว 2 มีความเครียดแฝง 3 นะครับช่วงนี้ระวังภูมิแพ้ถ้าอยู่ในวัยสวระวังเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็โควิดนะฮะแล้วก็ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาคือเหนื่อยง่ายนะครับรวมถึงเรื่องของการปวดเข่านะคันตามเนื้อตัวจุกจุกจิกนะครับอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวนะฮะช่วงนี้ดูแลร่างกายดีเบาของหวานๆแล้วก็นอนให้พอนะครับ แล้วก็อย่าเครียดมากนะฮะ รีแลกซ์บ้างเนาะต่อมาครับ เรื่องของท่านที่อยากทำบุญนะฮะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราดีมากครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือชีวิตเด็กนะฮะชีวิตคนหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายจะดีมากๆนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียกว่าโรงพยาบาล และการศึกษานะฮะถ้ามีโอกาสจังหวะทำถ้ามีจังหวะยุคปัจจุบันก็มีออนไลน์นะครับโซเชียลมูลนิธิต่างๆที่เราต้องการอยากทำได้นะครับโอเคนะฮะประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่ ยังเรียนอยู่นะฮะ ช่วงนี้มุมดาวการเรียนเด่นแต่มุมดาวความขยันด้อย คือมันขี้เกียจช่วงนี้โอ้มันจะเบื่อเซ็งๆขี้เกียจนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายาม ใช้ วินัยในการที่ทำงานแทน passion แทน ก็เรียกว่าความอยากนะฮะ เพราะฉะนั้นหรือทำงานตามอารมณ์ไม่ได้ครับ หน้าที่อะไรก็ต้องทำตามหน้าที่เบื่อไม่เบื่ออยากไม่อยากไม่เกี่ยวคุณต้องทำนะครับนี่คือสิ่งที่ เอาไว้ใช้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็เตือนตัวเองนิดนึงฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกไว้ก่อน ก่อนจะซื้อถามตัวเองก่อนว่าจำเป็นแค่ไหนจะเป็นไหมนะฮะถ้าตอบได้โอเคคุณก็ซื้อถ้าตอบไม่ได้อันนี้คือเบรกไว้ก่อนโอเคนะ เอาไว้เดือนที่คุณใช้จ่ายเรียกคล่องมือกว่านี้ เดี๋ยวค่อย ให้ซื้อได้นะครับโอเคนะมันจะได้ไม่ช็อตนะฮะ แล้วก็เรื่องของท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงต้องช่วงนี้เตือนนิดนึงเขาอาจจะดื้อๆหน่อยนะฮะอาจจะกวนประสาทหน่อยหรือทำให้เราแบบหงุดหงิดใจเล็กๆนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ให้รู้ว่าดวงเขายังเสริมดวงเราอยู่นะฮะหรือว่าดวงเราก็สามารถช่วยเหลือแล้วก็เสริมดวงเขาได้ด้วยโชคฟลุกๆมีนะครับ มีโอกาสได้โชคฟลุกๆอย่างที่เราคาดไม่ถึงนะแล้วก็มีในดวงนะครับระยะเนี้ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับช่วงนี้ถ้าระหว่างการเสี่ยงโชคหรือการลงทุนแบบระยะเก็งกำไรระยะสั้นไม่โอเคนะครับ ถ้าเทียบว่าเสียก็ได้อะไรมากกว่ากันมันจะเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่าลงทุนอะไรปุบปับฉับพลันหรือว่าถ้าจะต้อง ลงทุนอะไรสั้นๆนะครับไม่ค่อยโอเคนะฮะดูระยะยาวดีกว่านะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ที่เตือนก็คือข้าวของเครื่องใช้อย่างที่บอกฮะเสียหรือหายหรือพังนะครับความรักระวังเรื่องของรักสามเศร้านะครับบางทีอาจจะมีใครแอบมาคุยหรือว่าอยากมาแทรกกลางระหว่างเรานะครับกับแฟนเราฉะนั้นช่วงนี้ก็คอยป้องกันดีๆนะฮะและที่สำคัญคือตัวเราเองอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะฮะอยู่ดีๆอยู่แล้วนะครับถ้ามีอะไรที่เข้ามาล่อตาล่อใจเราต้องถอยห่างแล้วก็ปฏิเสธนะฮะอย่าไปเล่นกับไฟอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนนะฮะ แต่โดยรวมครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้งานมันจะเหนื่อยๆยุ่งๆนะครับงานเงินมันจะเหนื่อยๆยุ่งๆกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะฮะมันเหมือนกับกำลังปรับขยับอีกรอบนึงแล้วชีวิตแล้วมันจะคลิกแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ